เชียงใหม่มีภูมิประเทศเป็นพื้นที่อยู่ในหุบเขาทางภาคเหนือของประเทศไทย ประชาชนมีความหลากหลายในชาติพันธุ์ เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานถึง 725 ปี ยูเนสโกประกาศให้พื้นที่ดอยหลวงเชียงดาวเป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑล เชียงใหม่ เมืองหัตถศิลป์โลก เชียงใหม่ เครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโก สาขาหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้าน เชียงใหม่ได้รับการจัดอันดับเป็นเมืองน่าเที่ยวและเป็นมิตรที่สุดในโลก แต่แล้วความงดงามและความน่าอยู่ของเมืองก็ถูกทำลาย ปีแล้วปีเล่า เป็นความทุกข์ทรมานที่สะสมอย่างต่อเนื่องจากปัญหา PM 2.5
เพราะเรามีลมหายใจเดียวกัน PM 2.5 ไม่เพียงจะคุกคามชีวิตของชาวเชียงใหม่ทั้งทางตรงและทางอ้อมทำลายสุขภาพของคนทุกวัย เชียงใหม่ซึ่งมีรายได้หลักจากการท่องเที่ยวถึง70%เมื่อเกิดมลภาวะทางอากาศนักท่องเที่ยวก็ไม่เดินทางมาส่งผลต่อเศรษฐกิจรายได้ของประชาชนโดยเฉพาะภาคบริการ
จากปัญหาวิกฤตหมอกควัน PM 2.5 ของจังหวัดเชียงใหม่ทำให้เกิดกลุ่มคนผู้มีส่วนได้และส่วนเสีย ในส่วนของผู้มีส่วนได้รับประโยชน์จากการเผาเศษวัสดุทางการเกษตร ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรในชนบทและบนพื้นที่สูง ซึ่งมีฐานะยากจน ส่วนใหญ่ทำการเกษตรเชิงเดี่ยวเลี้ยงชีพ หลังการเก็บเกี่ยวผลผลิต จึงเกิดการเผามวลใหญ่ อันเป็นที่มาของการเกิด PM 2.5 ในปริมาณที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ มิหนำซ้ำพื้นที่ป่ายังถูกทำลายจากการเผาพื้นที่การเกษตร แล้วลุกลามไปติดพื้นที่ป่า สร้างความไม่พอใจแก่คนในเมืองที่สูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยวปีละนับหมื่นล้านบาท จึงเกิดการโทษกันว่าเป็นผู้สร้างมลภาวะในความขัดแย้งดังกล่าว จะทำอย่างไรให้ประชาชนอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข
ก่อนหน้านี้อบจ.เชียงใหม่เคยสนับสนุนนโยบายห้ามการเผาโดยเด็ดขาด แต่ผลปรากฏว่ายิ่งห้ามก็ยิ่งชิงเผา เพราะในแต่ละพื้นที่แต่ละชุมชนจำเป็นต้องใช้ไฟอยู่จากความต้องการที่ไม่ตรงกัน อบจ.เชียงใหม่ไม่ได้ทิ้งฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด จึงเกิดการแก้ปัญหาโดยคำนึงถึงความเสมอภาคเท่าเทียมแก่ทุกฝ่ายโดยได้ระดมตั้งวงการพูดคุยในกลุ่มประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและสะท้อนความเห็นร่วมกันทำให้เกิดการคิดริเริ่มสร้างนวัตกรรมโดยร่วมมือทางวิชาการกับภาคีเครือข่ายเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ด้วยการนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการอนุญาตให้เผากรณีที่จำเป็นภายใต้การกำหนดเงื่อนไขและช่วงเวลาในการเผาให้ชัดเจนและรัดกุม
ผมตั้งใจที่จะให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนในจังหวัดเชียงใหม่ เรามีหุ้นส่วนความร่วมมือในการแก้ปัญหา PM 2.5 อีกทั้งเราได้เชิญอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มามีส่วนร่วมในการคิดสร้างสรรค์ระบบดิจิตอลเพื่อนำมาใช้บริหารจัดการเชื้อเพลิง ที่จะช่วยลดขั้นตอนในการทำงาน ทันต่อสถานการณ์ข้อมูลทุกอย่างโปร่งใส ช่วยเตือนภัยประชาชนให้เกิดการตระหนักรับรู้และร่วมมือกันแก้ไขปัญหา PM 2.5
ตัวระบบฐานข้อมูลและก็เว็บไซต์ในการรายงานสถานการณ์ฝุ่นควัน PM 2.5 ที่เกิดจากการบูรณาการข้อมูลตรวจวัดข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมและก็ข้อมูลการพยากรณ์ช่วยให้ผู้มีอำนาจมีความมั่นใจในการบริหารจัดการในช่วงภาวะฝุ่นควัน PM 2.5 ข้อมูลเหล่านี้นะครับทำให้การบริหารจัดการเชื้อเพลิงชีวมวลส่งผลกระทบต่อคุณภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่น้อยลงครับ
นวัตกรรมนี้ไม่เคยปรากฏในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือหน่วยงานใดในประเทศไทย ประกอบด้วยส่วนที่ 1 เครื่องมือสื่อสารที่เป็นระบบการรวบรวมข้อมูลจากเว็บไซต์ชุดข้อมูลวิเคราะห์ ซึ่งเป็นองค์ความรู้ทางภูมิศาสตร์ และกลศาสตร์อากาศ ภายใต้การมีส่วนร่วมของหลาย ๆ ภาคส่วน เพื่อนำมาเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการอนุญาตเผา ส่วนที่ 2 เป็นระบบการทำงานที่ทำอย่างเป็นกระบวนการ เพื่อการตัดสินใจในการอนุญาต ด้วยกลไกของหน่วยงานต่างๆ รองรับด้วยแผนการดำเนินการตามความรับผิดชอบ เพื่อจัดการตามคำขออนุญาตจัดการเชื้อเพลิงของเกษตรกรเจ้าของพื้นที่
ประชาชนส่วนใหญ่มีความตระหนักรู้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกร ถ้าหากว่าเราพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเนี่ยจำนวนของผู้ที่จะเข้ามาสู่ในระบบของเราก็จะมีเป็นจำนวนมากขึ้น เมื่อการติดต่อสื่อสาร แล้วก็การประสานงานรวมทั้งระบบการที่เราใช้การบริหารจัดการข้อมูลในหลายภาคส่วนนะครับเอามาประมวลผล ก็จะทำให้การแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่านี้จะยั่งยืนขึ้นไปทุกปีทุกปีครับ
จุดหมายสำคัญของนวัตกรรมนี้คือประโยชน์ที่ประชาชนทุกกลุ่ม ทุกเพศ ทุกช่วงวัย ต้องมีสุขภาวะที่ดี โดยเฉพาะการได้รับอากาศที่ไม่ปนเปื้อน PM 2.5 ในระดับที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ และสามารถใช้เครื่องมือที่เป็นระบบเทคโนโลยีสารสนเทศดังกล่าว เพื่อการเข้าถึงข้อมูลอย่างมีความโปร่งใส และยังสามารถติดตามตรวจสอบได้อีกด้วย เมื่อใช้เครื่องมือนี้ทำให้สภาพอากาศดีขึ้น ประชาชนชาวเชียงใหม่ก็สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปลอดภัยเป็นปกติไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว ภาคการเกษตร ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นอันเป็นการสร้างเศรษฐกิจที่เข้มแข็ง นอกจากนี้เด็กเยาวชนยังได้เรียนรู้หลักสูตรจากการถอดบทเรียนในสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นกับเมือง และแนวทางแก้ไขด้วยนวัตกรรมดังกล่าว และเหนือสิ่งอื่นใด การจัดการเชื้อเพลิงที่ถูกที่ถูกเวลายังช่วยไม่ให้ไฟลุกลามเข้าไปยังพื้นที่ป่า ซึ่งเป็นปอดของเรา ปอดของโลกอีกด้วย
นวัตกรรมดังกล่าวได้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับช่วงเวลาก่อนหน้านี้ ในปี 2564 มีจุดความร้อนลดลงร้อยละ 62.76 เกิดพื้นที่เสียหายจากการเผาไหม้ลุกลามลดลงกว่าร้อยละ 44.63 อันส่งผลต่อสภาพอากาศที่ดีขึ้น จำนวนวันที่ดัชนีชี้วัดคุณภาพอากาศอยู่ในระดับส่งผลกระทบต่อสุขภาพลดลง ตลอดจนความเข้มข้นของฝุ่นละออง PM 2.5 เฉลี่ยตลอดฤดูได้ลดลง เช่นเดียวกันกับตัวเลขของผู้ป่วยโรคหลอดลมอุดกั้นเรื้อรัง COPD ก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญเช่นกัน
เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมของหลายฝ่าย การนั่งปรึกษาหารือมานั่งวางแผนด้วยกันทุกอย่างต้องเอามาแบกันบนโต๊ะ มาดูกันที่วอร์รูมระบบแอปพลิเคชันทั้งหลาย เป็นข้อมูลวิทยาศาสตร์ ไม่มีใครโกหกใครได้ฮะกระบวนการมีส่วนร่วมกับข้อมูลข้อเท็จจริงที่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยเวลามาทำงานร่วมกันเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยมันจะทำให้เกิดกระบวนการทำงานที่โปร่งใสอย่างยิ่งเลยครับ
ทำให้ความรู้ดั้งเดิมภูมิปัญญาของเราแบบสมัยใหม่นะครับมาเป็นองค์ประกอบร่วมกัน มันก็ทำให้เรามีความรู้มากขึ้น และมีประสิทธิภาพ ถึงแม้เราจะเผาในพื้นที่ แต่ก็ไม่ได้ทำให้พื้นที่ข้างเคียงอย่างตำบลหมู่บ้านอื่น หรือแม้กระทั่งในตัวเมืองของจังหวัดเชียงใหม่เองได้รับผลกระทบ ในส่วนของการท่องเที่ยวก็จะได้ท่องเที่ยวเหมือนเดิมนะ
สิ่งที่เป็นเรื่องเก่าที่เอามาทำในมิติใหม่บวกกับวิทยาศาสตร์ แล้วมันเกิดประสิทธิผลที่ชัดเจน ครั้งนี้จังหวัดเชียงใหม่เราทำงานร่วมกันทั้งฝ่ายปกครอง ฝ่ายบริหาร เอกชน แล้วก็ประชาสังคมบูรณาการกันจริงจัง จากนี้เป็นเรื่องของ Data Analysis จริง ๆ
นับเป็นความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมของการแก้ไขปัญหา PM 2.5 อันเกิดจากการมีหุ้นส่วนความร่วมมือของหลายภาคส่วน โดยมุ่งหวังที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ในนวัตกรรมนี้ไปยังจังหวัดต่างๆในประเทศไทย และประเทศต่างๆในอาเซียนที่มีบริบทของปัญหาใกล้เคียงกัน เพราะอากาศไม่มีพรมแดน สามารถไหลถ่ายเทหากันได้ การแก้ไขปัญหา PM 2.5 ด้วยนวัตกรรมนี้จึงยังไม่สิ้นสุด เพราะเราต้องพัฒนาไปให้ถึงจุดหมายสูงสุดที่ทุกคนหยุดเผาด้วยความเต็มใจ เพื่อคืนลมหายใจอันบริสุทธิ์ให้แก่ชาวโลกต่อไปในอนาคต